ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งซีรีส์น่าสนใจมาแนะนำกับ Criminalcode ซีรีส์แนวอาชญากรรมสืบสวนสัญชาติบราซิล ที่ตัวผู้กำกับเองนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงเลยครับ ของการปล้นครั้งใหญ่ในประเทศปารากวัยปี 2017 ซึ่งตัวซีรีส์เองจะมีการดัดแปลงเนื้อหาบางส่วนให้ต่างออกไปจากเรื่องจริง มีการเพิ่มเส้นเรื่อง มีการเพิ่มบทตัวละครเข้ามา เพื่อให้ Criminalcode เรื่องนี้ดูไม่เป็นสารคดีจนเกินไป แต่จะให้มันเป็นซีรีส์อาชญากรรมที่มีเนื้อเรื่องน่าติดตามแบบเต็มตัวเลยครับ
Assaltante de banco no Brasil sempre foi o topo do crime. Nós estamos falando da união de diversos grupos que formam provavelmente a maior quadrilha de assalto a bancos no mundo.
เนื้อเรื่องนั้นจะเล่าเกี่ยวกับนายตำรวจที่ชื่อว่าเบนิซิโอครับ ที่เจ้าตัวนั้นได้เสียเพื่อนรักไปจากเหตุการณ์แหกคุกฟอซโดกวาซู ซึ่งเหตุการณ์แหกคุกนี้จะมีเรื่องราวเชื่อมโยงกับการปล้นครั้งใหญ่ในปารากวัย ที่ซีรีส์เองจะอธิบายกับท่านผู้ชมไว้ช่วงต้นเรื่องเลยครับ และการที่เขาจะทำคดีสืบสวนเหตุการณ์นี้ต่อไปได้นั้น เบนิซิโอเองจำเป็นต้องมีพาร์ทเนอร์คนใหม่ และเขาก็ได้ตำรวจหญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าซูเอลเลนมาเป็นคู่หู ซึ่งตัวของซูเอลเลนนั้นก็ต้องการลงภาคสนามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่มันติดอยู่เรื่องเดียวเลยครับ คือคู่หูอย่างเบนิซิโอคนนี้มีนิสัยที่ค่อนข้างจะบ้าบิ่น ดังนั้นมันจึงเกิดเป็นเรื่องราวของสองตัวละครที่ต้องปรับจูนเข้าหากันให้ได้เลยครับ ภายใต้คดีการปล้นที่มีเบื้องหลังเชื่อมโยงถึงกัน ของแก๊งปล้นที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลและปารากวัย
A porra toda.
ความน่าสนใจของซีรีส์อย่างแรกเลยคือเรื่องความสมจริงในการสืบสวนครับ เนื่องจากการอ้างอิงหลายอย่างมันมาจากเหตุการณ์จริง ผู้กำกับจึงพยายามเน้นฉากและวิธีการสืบสวนทั้งตัวละครที่ลุยอยู่ในภาคสนาม และก็ตัวละครที่อยู่ในกองพิสูจน์หลักฐาน อย่างเช่นตัวละครยูริครับ ตำรวจหนุ่มที่มีความสามารถด้านการหาเบาะแสจากลายนิ้วมือจาก DNA ที่เปรียบเสมือนตัวละครคนนี้คอยแบ่งเบาภาระให้เพื่อนตำรวจในทีมล่าตัวคนร้ายได้อย่างง่ายขึ้น และความน่าสนใจอย่างต่อมาคือความสมจริงในด้านแอคชั่นเลยครับ ที่ซีรีส์เองค่อนข้างจะเล่นใหญ่ พวกฉากไล่ล่าฉากยิงกันหรือฉากปล้นมันใส่เต็มแบบไม่มีกักทุกตอนเลยครับ ไม่เว้นช่องว่างให้คนดูอย่างเราพักหายใจหายคอกันเลย หรือแม้แต่บทสนทนาตัวละครแบบยืดเยื้อชวนง่วงนอน ผมเองก็แทบไม่เห็นเลยแหละครับในซีรีส์เรื่องนี้ และอีกหนึ่งความน่าสนใจของซีรีส์นั้นก็คือการวางพล็อตการลำดับเนื้อเรื่องมาให้คนดูอย่างเรานั้นย่อยง่ายที่สุดเลยครับ ผมมองว่า Criminalcode เรื่องนี้มันไม่ได้มาในแนวอาชญากรรมสืบสวน 100% เต็ม คืออีกครึ่งหนึ่งมันยังเป็นแอคชั่นครับ ที่ตั้งใจใส่เข้ามาเพื่อไม่ให้คนดูนั้นง่วงไปกับการอธิบายเรื่องต่างๆ นานา เกี่ยวกับหลักฐานการเชื่อมโยงตัวคนร้ายมากจนเกินไป ส่วนข้อเสียนั้นผมมองว่าคงเป็นวิธีการเล่าแบบตรงๆทื่อๆไม่ค่อยมีลูกเล่นมากนัก ที่มันอาจจะไม่เหมาะกับคอซีรีส์แนวสืบสวนที่ต้องการพวกเรื่องการหักมุม ต้องการเรื่องที่มันซับซ้อนเดายาก อีกทั้งซีรีส์เองนั้นมีเนื้อหาบางอย่างที่มันอ้างอิงมาจากเรื่องจริง มันเลยเป็นงานยากของผู้กำกับเลยครับ ที่จะพลิกแพลงเนื้อเรื่องให้มันเหนือจินตนาการไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ส่วนอีกหนึ่งข้อเสียนั้นคือซีรีส์เองไม่มีพากย์ไทยนี่เลยครับ คนดูท่านใดรู้ตัวเองว่าเป็นคนอ่านซับไม่ค่อยทัน อาจจะพบปัญหาเรื่องบทสนทนาบางช่วง หรือปัญหาการจำชื่อตัวละครที่มันค่อนข้างเยอะ บวกกับสำเนียงการพูดภาษาโปรตุเกสของคนบราซิล ที่ยิ่งฟังก็ยิ่งเข้าใจยากไปใหญ่ ในเรื่องตัวละครเองก็ถือว่ามี character น่าติดตามไม่แพ้เนื้อเรื่องเลยครับ คือทุกตัวละครนั้นมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง มีปมหลังฝังใจ มีพวกปัญหาทางบ้าน ปัญหาทางครอบครัว ที่เล่าแทรกมาระหว่างทางของซีรีส์ได้อย่างลงตัวเลยครับ เช่นตัวของเบนิซิโอ ที่ฝังใจเรื่องเพื่อนตาย พยายามไล่ล่าคนร้ายโดยไม่เกี่ยงวิธีไม่สนเพื่อนร่วมงาน แต่พอเจ้าตัวได้มาคลุกคลีอยู่กับตัวละครซูเอลเลนเรื่อยๆ mindset ของการมองโลกของเจ้าตัวนั้นก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ส่วนตัวของซูเอลเลนเองก็มีปัญหาไม่แพ้กัน เจ้าตัวนั้นมีปัญหาชีวิตเรื่องสามี เรื่องการเป็นแม่มือใหม่ที่ไม่มีเวลาให้กับลูก ต้องคอยวนอยู่ในวงจรของการเป็นตำรวจภาคสนามจนชีวิตแทบพัง หรือแม้แต่ตัวร้ายหลักอย่างเซมอัลมาเอง ก็มีปมชีวิตที่มากกว่าการเป็นมือสังหารในเรื่องเลยครับ
Polícia Federal, solta a arma, porra! Vai, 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 vai!
สรุป Criminalcode เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์น่าสนใจที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ องค์ประกอบหลายอย่างมองภาพรวมแล้วมันน่าสนใจแทบทั้งสิ้น ถึงแม้จะแอบเสียดายนิดเดียวเรื่องที่มันไม่มีพากย์ไทย แต่ยังไงซะความสนุกของซีรีส์มันก็ทดแทนจุดนี้ได้เลยครับ ท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาดูแล้วอ่านซับเนื้อเรื่องไม่ทัน ผมว่าก็ข้ามมันไปได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเพียงแค่ท่านได้เข้ามาเสพฉากแอคชั่นมันก็คุ้มแล้วแหละครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ